สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มากินข้าว ผัดผักบุ้ง น่ากินไหมน่ากินไหมไฟแดง กับปลาค่ะ ปลากระพงอ่ะ เอาเนื้อปลาดีๆไปถวายพระแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เป็นลูกศิษย์ แล้วก็มีไก่ค่ะ ไก่เข้าเตาอบ วันนี้หิวหิวกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปดูหนังนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นห้องนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 3ไปนั่งสมาธิ นะคะ ผักบุ้ง ไฟแดง พริกหยวกสีแดงนี่ก็ไม่เผ็ด เผ็ดค่ะ <laughs> เผ็ดค่ะ <laughs> ดูปลาดิ น่ากินน่ากิน กั้งเยอะ แต่อร่อย ความอร่อยมันอยู่ตรงค่อยๆต้องค่อยๆกิน ต้องกินด้วยความเคารพ ไม่เคารพก็จะเจ็บ ตัว กั้งไปทิ่มคอค่ะ แล้วกั้งไปทิ่มคอไม่ดีนะ เกิดอาการติดเชื้อ ในลำคอไม่ดีเลยค่ะ ไก่แช่น้ำปลา จนคือเนื้อหมูเนื้อไก่ เฉพาะ วันพิเศษ ปลานี่กินประจำ แต่ไก่ กับหมูไม่ค่อยได้กินอะค่ะ นอกจากจะอยากจริงๆ น่ากินนะคะ ผัดผักบุ้ง กินได้ทุกวันเลยค่ะ ผัดผักบุ้งเนี่ย ถูกใจ มีความสุขมาก พริกนี่ไปช่วยขยายหลอดเลือด เผ็ดก็ไม่เป็นไรค่ะ ทีแรก นึกว่าจะกิน แบบต้องใส่พริกน้ำปลา <laughs> ไม่ต้องเลย ตอนนี้มันเผ็ดเผ็ดสะใจ อืม อืมอืมอืม ในก้างปลาตรงนั้นนะมันมีไขมันอยู่แล้วนะฮะ กินแล้วรู้สึกได้เลย เนื้อปลากระพงอร่อยมาก นุ่ม ปลากระพงนั้นมันมีแต่ก้างใหญ่ๆฮะ มันไม่ค่อยมีก้างเล็กๆมันไม่เหมือนปลาคิปเปอร์ฮะที่เนี่ยปลาที่เนี่ยปลาคิปเปอร์ ก้างเยอะมาก อืม กินไก่ที กินไก่ทีกิน ปลาที แล้วก็กินผัดผักบุ้งกับข้าว ถูกใจค่ะ <laughs> เนี่ยกากใยเยอะดีจังเลยกับไส้ ลำไส้ ท้องเทิงถ่ายเรียบร้อยถ่ายสะดวก นะฮะ แล้วก็มีสาร antioxidant มีกระเทียมมีพริกพริกก็ไปขยายหลอดเลือด นะคะ มีความสุขมากกับการกินอาหารเมืองไทย กินอาหารเมืองไทย มีความสุข สุขกว่ากินสเต็กอีก คือ พี่ว่ามันสุขนะเพราะมันเป็นลิงก์กับความทรงจำในวัยเด็กของเรานะคะ ฝรั่งเขาก็กินสเต็กเขาก็มีความสุขของเขาถูกไหม เพราะมันเป็นลิงก์กับความ สุขในจิตใจของเขา ของเรากินสเต็กเราก็เฉยๆอร่อยอร่อย แต่ถ้า ตอนเด็กๆเราไปกินสเต็กกับพ่อกับแม่เรา มีความทรงจำดีๆนะ สเต็กอร่อยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ นึกถึงแล้วอยากจะไปกินอีก นะคะ ผักบุ้งเนี่ยมีคลอโรฟิลล์ โพลีฟีนอลนะคะ ทำให้ร่างกาย มีภูมิต้านทานแข็งแรง วิตามิน พริกเนี่ย มีแคปซิคัม มีสารแคปซิคัมขยายหลอดเลือดสมานแผลในลำไส้ มีวิตามินซีค่ะ วิตามินซีนี่ทุก ไฟทุกระบบเลย ตั้งแต่ ผิวหน้า การสร้างสารต่างๆภายในร่างกาย คนที่มีความอ้วนนะ เราไม่กินผักกินหญ้าเนี่ยร่างกายจะเผาผลาญไขมันลำบากมาก เพราะฉะนั้นต้องกินผักผลไม้ค่ะ นี่มีองุ่น มะละกอ เข้าคิวรอพี่จะมากิน <laughs> ผู้มีบุญก็อย่างเงี้ยเนาะ มีตัวเลือกมาให้เลือก นะคะ คน ไม่ได้ทำบุญก็หันก็หายาก ไม่มีอะไรให้กิน น้ำจะดื่มยังไม่มีเลย พี่จุ๋มนี่รีบเลยไปทำบ่อน้ำ ให้ชาวบ้าน หมู่บ้านที่ฝนไม่ตกมันมีภูเขากั้นนะคะ พอหลังเขาไปเนี่ยฝนไม่ตก ฝนตกแต่หน้าเขา เพราะว่าเมฆเนี่ยมันมาปะทะ มันก็ตกตรงแค่หน้าเขา เรากับเพื่อนก็รีบไปค่ะหาทุนแคนาดามา ขุดบ่อบาดาล นะคะ ชอบกินหัวปลา เดี๋ยวว่างๆ ไปนั่งกินหัวปลา หางปลาก็กรอบเห็นไหม ไปกินหน้าทีวีแล้วค่อยดูด <laughs> กินปลานะต้อง กินด้วยความเคารพค่ะ นะคะค่อยๆกิน เพราะว่า กินไม่ดีกระดูกจะไปติดคอ ดาราคนไหนนะ ผู้ชาย ที่ก้างปลาไปแทงคอต้องรีบทำการผ่าตัดอย่างด่วน นะคะ ดีนะ การติดเชื้อ ช่วยได้ ทันเวลา นะคะ พี่จุ๋มจะอิ่มแล้วอ่ะ กินจริงๆก็ไม่ได้กินเท่าไหร่ครับ พอเรากินปลาเข้าไปเนี่ยมันเป็นโปรตีนถูกไหมฮะ ร่างกายก็ได้รับสารอาหารก็บอกว่า อิ่มแล้วนะ คนไหนชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ คุยไปคุยมากินไปกินมา10นาที10จะเป็น11ละโอเคค่ะถ้าชอบคลิกไลค์คลิกแชร์ค่ะ ถ้าชอบก็ส่ง ดาวมานะคะพี่จุ๋มกินจนสุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะนะฮะ พร้อมที่จะผ่าตัดหัวใจ พร้อมที่จะสุขภาพดีกว่านี้ นะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่จุ๋มเนี่ยผ่าตัดหัวใจนะคะบายพาสเนี่ยเราก็อยู่ได้มาอีกกว่า10กว่าปีค่ะนะคะ แล้วก็มาเสียชีวิตด้วยโรคอื่นนะคะเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำ โอเคค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะ